คิดแบบนี้เนี่ยมีแต่จะสอบ IELTS ไม่ผ่านนะทุกคน อันแรกเลยนะหลายคนเข้าใจผิดนะ แล้วก็ติวเตอร์หลายท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นตรงนี้ ก็คือเรื่องของการเน้นแต่จำคำศัพท์ระดับสูงกับเขียนหรือพูดภาษาให้มันออกมาสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ คือบอกก่อนนะว่า IELTS เนี่ยเป็นการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษครับ ไม่ได้เป็นการประกวดเขียนเรียงความนะครับ ดังนั้นเขาไม่ได้มีหรอกนะคะแนนภาษาสวยนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วหลายคนนะฝีมือไม่ถึงตกม้าตายเพราะอะไร คือใช้ศัพท์ยากแต่ใช้ผิดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเสียคะแนนนะครับ แนะนำอย่างนี้ดีกว่า ใช้คำศัพท์ที่คุณรู้อะแต่ใช้ให้ถูกแค่เนี้ยก็โอเคแล้วนะครับ อันที่สองนะครับก็คือคิดว่าถ้าทำข้อสอบเยอะๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้คะแนนขึ้น โอเค มันก็จริงในแง่หนึ่งแต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็ไม่จริงเพราะอะไร มีนักเรียนเก่าติวเตอร์แคนนะครับ ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยเขาทำข้อสอบของ Cambridge ครบทุกเล่มเลย แต่ว่าคะแนนเนี่ยขึ้นมาเพียง 0.5 เท่านั้นคราวนี้ปัญหามันคืออะไรก็เลยสอบถามน้องเขา ปรากฏว่าเขาได้ mindset เนี่ยมาจากการทำข้อสอบตรงโจทย์ตอนเข้ามหาลัย ก็คือเหมือนทำโจทย์คณิตอะทำเสร็จก็ขึ้นชุดใหม่ทำเสร็จก็ขึ้นชุดใหม่นะครับ โดยที่ไม่ได้ไปดูเลยว่า เอ้ย ที่มันตอบถูกตอบถูกเพราะอะไร ที่มันตอบผิดตอบผิดเพราะอะไร ดังนั้นนะครับ อย่าไปเน้นที่จำนวนชุด อย่าไปเน้นที่ปริมาณ เน้นคุณภาพนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราทำข้อสอบชุดหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เรากลับมาดูซิว่าเราถูกเราผิดตรงไหน ตรงนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับการอัพคะแนนมากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้าย อันนี้เป็นปัญหาเยอะมากนะฮะ หลายคนคิดว่าถ้าไปตามว่าช่วงนี้ข้อสอบ IELTS เนี่ยออกหัวข้ออะไรจะทำให้เขาตอบคำถามได้อ่ะ insight เลยนะ ใครไม่บอกผมบอกนะฮะ ข้อสอบ IELTS นะครับเขาจะวนวนอยู่ในคลังเขาเนี่ยทุกๆ 3 เดือนเขาจะเปลี่ยน แล้วคิดว่าเขาจะมาออกซ้ำเพื่อให้เด็กจำไปบอกบอกกัน แล้วทำให้มาสอบได้ เป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ เออ ลองคิดดูสิ ค่าสอบตั้งแพง ถูกไหมครับ แล้วบางทีนะคำถามคล้ายๆกัน แต่ว่าถามไม่เหมือนกันก็มีนะ เออ นักเรียนต้องระวังด้วยนะครับ ทางที่ดีนะ เราควรจะต้องดูซิว่า ในแต่ละ part ไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยเขาต้องการอะไรจากเราเขาออกอะไรบ้าง แล้วไปโฟกัสว่าทำยังไงให้ตอบคำถามได้จะดีกว่าที่ไปตามว่าช่วงนี้เขาออกเรื่องอะไรนะครับ ฝากไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะลงเรียน IELTS กับ Tutor Can นะครับ ไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ